อันนี้อะไรบะหมี่เหรอคะ อ๋อ อิ่มเมนูก๋วยเตี๋ยว
ต้มยำไหมคะ
จะต้องเขียนมาใช่ไหมคะ อ๋อเดี๋ยวเขียนมาค่ะ เขียนเอาก็ได้ ก๋วยเตี๋ยวเรืออิ่มอุ่น อ๋อเหมือนมีแบบเล้งแบบอย่างนี้ด้วยน่ากิน เออ
นั่งเลยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวจะมีเป็นต้มยำกับน้ำใสค่ะ
เอาบะหมี่ต้มยำ น้องน้องเดี๋ยวเอาโต๊ะอันนั้นมา
ต้มยำเล้งอะไรอย่างนี้ก็มีใช่ไหม เอาหมดแล้วอ๋อ เรา
เล็กน้ำใส เล็กหมดนะคะ เล้งเล้ง
เล้งหมด
เล้งหมดแต่เส้นเล็กเหลือ
ส่วนใหญ่เขาสั่งอะไรกันคะที่นี่ เขาสั่ง
สั่งทุกเมนูเลยค่ะ
บะหมี่ต้มยำก็มีใช่ไหมก๋วยเตี๋ยว อ๋อมันจะเป็นหมูต้มยำเออเออเออเดี๋ยวเราจะเอา เส้นบะหมี่หมู พี่พึ่งเขาเอาบะหมี่หมูต้มยำ
สอง